นะและอีกตัวหนึ่งที่มันเคยเกี่ยวพันกันอยู่เนี่ย อีกตัวหนึ่งเปลี่ยนแปลงยังไงอีกตัวหนึ่งก็จะเปลี่ยนแปลงอย่างนั้นด้วยนะ เนี่ย ด้วยหลักของรูปนามนะ การปรุงแต่งทั้งหลายเนี่ยนะ อย่าคิดว่ามันมีที่เราอย่างเดียวนะ เวลาที่เรา คิดปรุงแต่งแล้วเราเดินไปเนี่ยแล้วเราคิดปรุงแต่งเนี่ยนะ ระบบคลื่นพลังงานในตัวเราเนี่ยมันทำงาน ถ้าเราปรุงแต่งลบอ่ะอนุอ่ะปรุงแต่งที่มันเป็นเรื่องราวที่เป็นอกุศลทั้งหลายนะแต่เช้ามาเนี่ยถ้าเราปรุงแต่งลบลบ พลังงานลบมันจะเต็มไปหมดเลยนะ คลาคลั่งไปด้วยพลังงานที่เป็นลบ พลังงานที่เป็นลบก็คือ คลื่นพลังงานมันจะ มันจะ หนาแน่นไปด้วยกลายเป็นอนุภาคหรือว่า มันไม่เป็นคลื่นที่สะอาดบริสุทธิ์ ตรงนี้เดี๋ยวจะไปอธิบายกันอีกนะ เพราะว่าอธิบายมันก็จะยาวแต่ว่าให้เราเข้าใจว่าที่นักวิทยาศาสตร์เขาควบคุม นะอนุภาคควอนตัมแล้วก็เอามาใช้งานเนี่ยมันจะต้องควบคุมด้วย อุณหภูมิติดลบเท่านี้นะแล้วมันควบคุมยากแล้วควบคุมขนาดนี้แล้วเนี่ยนะมันก็ยังควบคุมได้ อ่าไม่ ยังได้ไม่ดีอ่ะยังได้มันไม่ยังไม่สามารถเอามาใช้งานได้จริง นะ อย่างควอนตัมคอมพิวเตอร์อย่างเงี้ยมันก็ยังใช้ไม่ได้นะ แล้วก็ เรื่องราวของไอ้ ควอนตัมเอ่ออนุภาคเนี่ยมันมันเล่นได้สองอย่างคือให้มันอยู่ในระบบสุญญากาศ แล้วเราเร่งอนุภาคมันให้มันเร็วเหมือนกับที่มาสเตอร์เอาไอ้ electron tube นี่นะที่คนอื่นๆเนี่ยเขาเอาไปใช้อย่างอื่นนะ เนี่ยที่พวก วิศวะงานทั่วไปเนี่ยเขาเอาไปใช้งานอย่างอื่น แต่มาสเตอร์เนี่ยเอามา ดัดแปลง เอามาเป็นตัวเร่งอนุภาคทำให้อนุภาคเนี่ยมันหลุดออกมาแล้วเร่งอนุภาคให้มันเกิดเป็น เกิดความเร็วแล้วมันแตกออกไปเล็กๆๆๆจนเป็นคลื่นพลังงานอนุภาคปรับเปลี่ยนไปอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ใช้ พลังงาน ใช้จิตของเรานี่แหละ ควบคุมมันไว้ ฉะนั้น สังเกตไหมว่าเครื่องที่ทำไปเนี่ย เราทำ ไม่ไม่ไม่มีการชิลหรือหล่ออะไรต่างๆเลยนะไม่มีการปิดผนึกไม่มีอะไรนะโชว์โชว์ให้เห็นเพราะว่าถ้าถ้าคนที่เอาไปนะ คือไม่ผ่านเราเนี่ยนะมันจะเป็นการเหมือนเศษเหล็กอะเหมือนเศษเหล็กเศษพลาสติกเศษแก้วเศษอะไรไปเลย มันจะไม่ได้เพราะตรงนี้มันทำงานร่วมกับเรื่องของจิตวิญญาณ มันทำงานร่วมกับเรื่องของจิตวิญญาณมันทำงานร่วมกับ เรื่องของคลื่นพลังงานนะมันทำงานร่วมกับ พลังชีวิต ของใครของมันด้วยนะ เพราะฉะนั้น ไอ้ตัวเนี้ยนะ มาสเตอร์ถึงได้บอกว่ามันเป็นนวัตกรรมที่มัน มันล้ำไปเป็น ล้ำไปนานอะนะ อีกสิบปียี่สิบปีอะนะ ก็ให้พวกเราภูมิใจนะ ให้พวกเราภูมิใจ เนี่ยวันนี้ก็มีคน ที่ ค่อนข้างที่จะมีวิจิกิจฉาก็เลยอธิบายไปสักหน่อยนึงนะอธิบายไปเข้าใจแล้วนะคนที่ยังสงสัยอยู่บ้างเนาะ ก็คือทั้งหมดทั้งสิ้นมันขึ้นอยู่เราเล่นอยู่กับ อนุภาพกับคลื่น รูปกับนามกายกับใจนี่นะ ถ้าเล่นวนเวียนอยู่ตรงนี้นะพลังงานก็อยู่ในในส่วนของที่เราเอามาซ่อมแซมนะร่างกายก็อยู่ในส่วนของธาตุสี่ดินน้ำลมไฟนะ ธาตุสี่ก็อธิบายอธิบายไปแล้วนะมันไม่ใช่ที่เราคิดนะ นะ แล้วก็ นามธรรมทั้งหลาย นะความรู้สึกต่างๆความจำความคิดนะ จิตใจต่างๆทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ย มันคือเรื่องของพลังงานล้วนๆนะ ทีนี้พอเรื่องนี้เนี่ย มันเป็นเรื่องของพลังงานเนี่ยมันควบคุมยากใช่ไหม คลื่นพลังงานเนี่ยที่อยู่ใน quantum field ที่อยู่ในสนามควอนตัมเนี่ยที่เราดึงเข้ามาใช้เนี่ยมันต้องควบคุมด้วยเรื่องของจิตล้วนๆจิตนั้นต้องเป็นจิตที่ว่างบริสุทธิ์จริงๆ ถ้าจิตไม่ว่างนะ มันไม่เข้าใจหรอกควอนตัมมันเกิดดับเกิดดับตรงไหนเราจะเอาส่วนไหนมา ส่วนที่มันเกิดกำลังจะดับหรือดับกำลังจะเกิด หรือตอนที่มันเกิดหรือตอนที่มัน หรือจะตอนไหน แล้วพลังงานมันมันอยู่ที่มิติตรงไหนมันจะซ้อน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 กันอยู่ มากมายใช่ไหม ที่มาสเตอร์ก็อธิบายไปเรื่องของเวลามันไม่มี จริงๆแล้วเรื่องเวลาเนี่ยมันไม่มีหรอกนะ มันเป็นเรื่องของมิติที่มันซ้อนซ้อนซ้อนกันอยู่ นะ เนี่ยที่เราพูดกันอยู่ทุกวันเนี่ยอยู่ตอนเนี้ยแล้วบอกว่าเวลาเท่านี้ถึงเวลาเท่านี้ ที่จริงพอมันพลึบแล้วมันก็มันก็จบ มันก็ มันก็เป็นอดีตไปหมดอะเนี่ยนะ อันนี้เดี๋ยวเราเราไปขยี้กันที่ ที่ยี่สิบหกอะไรนี่นะยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดอะไรนี่นะ อ่ะได้เวลาแล้วเนาะเดี๋ยว ทุกคนก็ทำพลัง ในกายนะ ให้ว่างๆบริสุทธิ์ ทำจิตใจให้บริสุทธิ์ พลังชีวิตของเรานะ ถูมือสักสองสามครั้ง แล้วก็สัมผัส รู้ รู้ว่ามีสิ่งหนึ่งไปกระทบสิ่งหนึ่งมันไม่ใช่มือนะ มันเป็น ธรรมธาตุอย่างหนึ่งไปกระทบกับธรรมธาตุอย่างหนึ่ง เนี่ยอย่างเงี้ยอ่า มันก็ไม่ใช่มือ อ่า นะให้รู้ตัวทั่วพร้อมด้วยอ่ะนี่จำนำเลย
น้อมนอบท่านมาสเตอร์เจ้าค่ะนมัสการพระคุณเจ้าแล้วก็ ตอนนี้มาแล้วแปดสิบสี่บ้านเจ้าค่ะบางบ้านก็สองสามเจ้าค่ะไม่มีห้องทดลองเจ้าค่ะ